บิ๊กสระแก้วครับ
ว่าไงฮะ
นี่สี่ประตูสั่งมาให้เซลล์ใช่ไหม
ใช่
นะขายเท่าไหร่นะ
ขายอะไรนะหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ขายไปได้ยังไงราคานี้ผมเห็นคือผมเห็นเขาขายหกแสนเก้า หกแสนแปด หกแสนเก้ากัน
คือต้องเท้าความอย่างนี้ก่อน
อ่ายังไง
คือตอนแรกอะมีคันส้ม
อ่า
ที่เป็นปีเดียวกัน
อ่า
คือมันขายไม่ออกสักที
อ่า
นะอยู่มาหลายเดือนแล้วแต่พอเราลดราคาเสร็จปุ๊บ
อ่า
ตั้งขายปุ๊บขายราคาเท่าเนี่ยออกเลย
อ๋อก็เลยไป
ก็เลยไปเสร็จปุ๊บเซลล์รับจองมา
อ่า
ไม่ปรึกษากูเพราะว่าคันนั้นกูลดราคาเพื่อจะรีบขาย
อ่า
สุดท้ายเซลล์รับจองมา
อ่า
รับจองมาเสร็จปุ๊บจะขายในราคาหกหนึ่งเก้าเหมือนเดิม
จะรถชนกัน
เออ
ทีนี้นะเราก็ต้องไปหาคันใหม่มา
ที่ราคาหกหนึ่งเก้า
เอาแล้วคันนี้มันใหม่กว่าพี่ไปขายราคาเท่ากันได้ไง
ก็อย่างที่บอกไงว่า
<laughs>
เซลล์รับปากลูกค้าไปแล้วสัจจะคือสัจจะแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยต้องมีขายหกสิบปลายอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกว่ากำไรอ่ะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นผมสำคัญที่สัจจะและการเป็นของผม
อ่ะ อ๋อแต่ลูกค้าก็
นะก็เอาเป็นว่า
happy
เอามาให้จนได้แต่ว่ารอหน่อย
ได้ใหม่กว่าได้ราคาพิเศษอีก
ไม่กว่า แล้วคือสีขาวบอกเลยว่ามันแพงกว่าสีส้มอยู่แล้ว
อ๋อสีขาวเป็นแซงกับพวกสีส้มสีน้ำเงินอยู่แล้ว
เออเพราะว่าสีสีขาวมันเป็นสีเอ่อสีตลาด
สีตลาด
เอ่ออะไรที่มันเป็นตลาดตลาดอ่ะคือยังไงมันแพงกว่าอยู่แล้ว
มันก็แย่งกันซื้อนะเนาะ
แย่งกันซื้อแน่นอน
กำไรแทบจะไม่มีนะแต่ก็เอามาให้
เออ เอามาให้นะรถเดิมเดิม
โอเคเครื่องเดิมๆอ่า
เดิมหมดทั้งคันนะมีล้อแม็กให้ด้วย
จะขายจะขายราคาแพงสองอ่าหกแสนแปดหกแสนเก้าก็ไม่ได้รับปากเขาไปแล้ว
ไม่ได้รับปากเข้าไปแล้ว
เพราะว่าคันที่เขาดูนั้นราคานั้น
อันนี้ปีอะไรเนี่ยปียี่สิบป่ะหรือ
ยี่สิบเกียร์ออโต้
ยี่สิบเกียร์ออโต้
เครื่องพันเก้า
เครื่องพันเก้า
โอ้โหหน้าจุงหน้าจอออปชั่นจัดเต็มได้แม็กด้วยสีส้มที่ขายไปไม่มีแม็กนะเนี่ย
ไม่มีแม็กอันนี้ไมล์เท่าไหร่ไมล์แปดหมื่น
โอ้โหกล้องออปชั่นเต็ม
มีพร้อมมีครบ
ของอยู่ครบ
ก็รถที่มันเป็นปีเนี่ยในคันต่อไปผมไม่ขายราคานี้แล้วเพราะว่ามันหายากมันชนเยอะผมก็ต้องขายหกหกสิบปลายๆอ่ะหกสิบปลายๆตรงไหนเดี๋ยวว่ากัน
แต่เคสนี้ได้รับปากลูกค้าไปแล้วเขาจองซ้ำมา
รับปากไปแล้ว ก็ต้องทำตามสัจจะที่ว่าไว้เพราะ
อ่าเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยคันนั้นผมขายราคานี้คันนี้ผมซื้อราคานั้น
เพราะตัวนี้เป็นตัวท็อป แซด พี นะรถใหม่ล้านนะ
อ่า ล้านกว่า
ล้านรถใหม่ล้าน
โอ้
รถใหม่ล้าน
รถแค่สามปีหายไปครึ่งราคาเหรอพี่หายไปครึ่งราคาเหรอ
ไม่ใช่หรอกเราขายถูก
อ๋อเหรอ
เออเพราะจริงๆมันควรจะต้องขายหกหกกลางๆหกปลายๆ
อ่ามันควรที่จะขายราคาชาวบ้านเขา
ใช่
อ่าเพราะว่ารถมือสองนี่เต็มที่มันก็จะไล่กันอยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นไม่เกินเนี่ยแต่ละที่ก็ราคาใกล้กัน
พอ พอเวลาซ้ำนะหายากเลยเพราะว่าคันนั้นเราตั้งใจขายราคาเพื่อให้รีบปล่อยลดราคา
อ่า คันนี้ก็กลายเป็นเอามาให้เฉยๆให้ลูกค้า
เอามาซื้อๆ
<laughs>
เออพอได้ค่าใช้จ่ายนิดหน่อยแต่ว่าเราอยากให้อยากให้ลูกค้าได้รถไง
ใช่จะได้ไม่ต้องมาเสียใจ
เออ
นะจะได้ไม่ต้องไปเอาที่อื่นใช่ไหม
เหมือนที่ผมโม้ไว้ไงว่ารถจองซ้ำมาเลยเดี๋ยวหาให้
อ่า เหมือน
ก็เนี่ยผมโม้ให้แล้วสุดท้ายได้ตามที่โม้ด้วย
อ่าเหมือนที่เสียบิ๊กโมคุยเอาไว้นักหนาเออขี้โมอย่างนั้นอย่างนี้พอมาที่นี่จบแน่นอนอย่างนั้นอย่างนี้พอมาถึงแล้วไม่จบเขาเอาไปกินก่อนอย่างนั้น
นะ เยอะๆอ่ะเออว่ารถซ้ำๆอ่ะ เออเออเออ เออ เออคือบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงบางทีมันเป็นจังหวะบางทีเราก็ต้อง คือเราเคยเจอประสบการณ์บ่อยที่ลูกค้าบอกเอาเอาเอาสุดท้ายไม่เอาแล้วลูกค้าอีกคนมาเขาจะเอาคันนี้เหมือนกันสุดท้าย
อ่า อ่า
ไม่ได้
อ่า
กลายเป็นว่าเราอาจจะต้องขายก่อนแล้วก็ไปคุยลูกค้าว่าเฮ้ยลูกค้าครับคันนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมครับ
อ่า อ่า
แล้วเราก็จะมีข้อเสนอพิเศษให้เราคุยกันแบบตรงไปตรงมาให้ลูกค้าได้ได้ฟังเลย
อ่า อ่าถ้ามันชนกันเสียบิ๊กก็หาคันที่ใหม่กว่า
เออ
ถูกกว่าสวยกว่า
เออ หรือตรงไหน
ลดราคาให้อีก
ที่เราตกลงกันได้
อ่า
นะตรงนี้อยากให้เอ่อ เอฟ ซี เข้าใจผมด้วยบางทีเราก็เจอลูกค้าบอกว่าจะเอาสุดท้ายไม่เอาเราก็เสียโอกาสทั้งสองฝ่ายคราวนี้
อืม อ่า
นะอยากให้เข้าใจผมในมุมนี้จริงๆแต่ถ้าเกิดจองไว้คันไหนผมก็อยากขายคันนั้นเลย
อ่า อ่า
ในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดลูกค้าตรงไปตรงมาอย่างที่ผมทำให้
อืมบางคนเพราะว่าบางคนมาก่อนก็จริงแต่ว่าเอกสารยื่นไปปุ๊บขาดอีกใบหนึ่ง
เนาะ เออ
รออีกเดือนหนึ่ง
เออแต่อีกคนนึงเอาเอกสารมาปุ๊บเช็คประวัติพร้อมพร้อมรับรถวันนี้
<laughs> เออ ใช่
ผมถามคุณว่าคุณจะขายใคร
เออใช่ถ้าเรามองกับกันเราเป็นผู้บริหารคุณจะขายให้ใคร
เออ
คุณจะรอเงินอีกสามเดือน
เออ
หรือคุณจะเอาเงิน
วันนี้
<laughs> วันนี้เลยถ้าถ้ารออีกสามเดือนสรุปไม่ผ่าน
ใช่ เออ คนนี้ก็ไม่ได้ขายใช่
จมทุน เจ้าของธุรกิจก็ต้องจมทุนขาดทุนอีก
นะ คือผมก็เป็นเงินหมุนนะเนาะ
เออ
เนาะยังไงก็อยากจะขอความกรุณา เอฟ ซีทุกท่าน
เออ จะได้เข้าใจกัน
นะ เข้าใจผมด้วยผมไม่มีเจตนาอยากจะเปลี่ยนรถไปสับรถมาเลยมันเหนื่อยอยู่นะ
<laughs> อ่า
เออแต่ว่ายังไงทุกคนได้ถูกใจแน่นอน
อ่า
ผมรับประกันจากใจผมเลย
อ่า
นะอ่ะโอเคคันนี้ก็เห็นกันค่อนข้างครบถ้วน
อ่า
สวยตามแบบฉบับที่สั่งมาให้ลูกค้า
ใช่
ที่ลูกค้าต้องการในราคาที่สมเหตุสมผลเหมาะสมนะยังไงฝากด้วยครับกับบิ๊กสักแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ